เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเอ็มในช่อง xcact นะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนสร้างบอท Discord ด้วย Python นะครับผมตัวคลิปจะเป็นไง ไปดูครับ เอาละครับก่อนที่เราจะเริ่มทำบอทกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวขอให้ทุกคน setup ตามผมตามนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการ Login Discord ในเบราว์เซอร์กันก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราทุกคนไปที่ discord/developer ครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการกดไปที่ new application ครับผมแล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์เลยครับ พอเราทำการสร้างโปรเจกต์เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการเพิ่มบอทเข้ามาในโปรเจกต์เราเลยครับผม หลังจากที่เราทำการสร้างบอทเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเชิญบอทเข้าห้องโดยการไปที่ URL generator ของ OAuth 2 นะครับผม แล้วก็เลือกในส่วนของบอทนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการกดเลือก permission ที่เราต้องการจะให้บอทใช้งานนะครับผม ยกตัวอย่างของบอทผมที่จะสอนในวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้ permission ในการส่งข้อความแล้วก็อ่านข้อความนะครับผม เท่านี้เราก็มีลิงก์สำหรับกดเชิญบอทเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วครับผม ก็กด copy link ไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการเปิดลิงก์ที่ copy มาเพื่อทำการเอาบอทเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ตรงนี้เราก็กดเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่จะเอาเข้าไปเลยครับ หลังจากที่เราติ๊กเลือกเซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะครับ มันก็จะมีให้กดยอมรับ permission ที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็กด authorize ไปเลยครับ แล้วก็ verify นิดหน่อย เท่านี้บอทก็จะเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แล้วครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเปิด terminal ขึ้นมาอันหนึ่งครับผม หลังจากนั้นนะครับทำการ pip install discord ครับผม ตัวนี้เป็น library สำหรับใช้งานตัว API Discord นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการ pip install python.env ครับผม ตัวนี้จะเอาไว้เก็บไฟล์ที่มันเป็น secret ของเราทั้งหมดนะครับ เอาละครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเรามาเริ่มเขียนบอทกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสร้างไฟล์ .env ขึ้นมาไฟล์หนึ่งครับผม โดยตัวไฟล์ .env นี้นะครับผมจะทำการใช้เก็บตัวโทเค็นของบอท Discord นะครับ โดยโทเค็นตรงนี้นะครับให้เราทำการก๊อปมาจากตรงส่วนของบอทแล้วคลิกตรง copy token นะครับผม โดยตัวโทเค็นนี้นะครับจะเป็นโทเค็นที่บอทใช้ในการ Login เข้าไปใช้งาน Discord ครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการสร้างไฟล์ Python ใหม่ขึ้นมาไฟล์หนึ่งครับ หลังจากนั้นนะครับทำการ import os .env แล้วก็ Discord ครับผม โดยเมื่อทำงานนะครับเราก็ทำการเรียกฟังก์ชัน .env load env นะครับ ตรงนี้จะทำการโหลดตัวโทเค็นที่เราเขียนไว้เมื่อกี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการกำหนด prefix ของตัวบอทนะครับผม โดยตัว prefix เนี่ยก็เหมือนกับการที่ว่าเราใส่เครื่องหมายอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันจะทำการเรียกใช้งานตัวบอทนะครับ โดยขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทำการสร้างอีเวนต์เมื่อบอทนั้นพร้อมใช้งานแล้วนะครับผม โดยตรงนี้นะผมจะกำหนดเป็น async function นะครับผมเพื่อการทำงานที่สามารถแยกหลาย thread ได้นะครับ และเมื่อทำการ Login สำเร็จแล้วนะครับผมให้ผมจะทำการปริ้นข้อความออกไปว่า Login สำเร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการสร้างอีกอีเวนต์หนึ่งครับผม โดยอีเวนต์นี้นะครับจะเป็นอีเวนต์เมื่อมีคนส่งข้อความเข้ามาใน Channel Text นะครับผม โดยตรงนี้นะครับจะเช็คว่ามีการเรียกใช้งานบอทของเราหรือเปล่านะครับ และในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างคำสั่งขึ้นมาครับผม โดยตัวคำสั่งนี้นะครับจะเป็นการส่งคำว่า hello พร้อมกับชื่อผู้ส่งข้อความกลับไปให้ user เห็นนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมจะทำการเอาโทเค็นจากไฟล์ env มาเก็บใส่ไว้ในตัวแปรโทเค็นของ Python นะครับผม และสุดท้ายนะครับผมก็จะทำการรันตัวบอทโดยใช้โทเค็นที่ผมโหลดเข้ามาเมื่อกี้ครับผม เดี๋ยวเรามาลองรันทดสอบกันเลยดีกว่าครับผม ถ้าสามารถ Login เข้ามาเป็นบอทได้สำเร็จนะครับ มันก็จะแสดงข้อความขึ้นมาเป็นอย่างนี้ครับผม ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้งานคำสั่งบอทให้ดูนะครับผม เท่านี้บอทของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับตัวบอท Discord นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เชิญเอาไว้ข้างล่างคลิปนะครับผมแล้วก็นะครับถ้าสมมติมีใครเกิดคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรที่อยากจะปรึกษานะครับสามารถเม้นทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้หรือว่าจะเข้ามาใน Discord ผมก็ได้นะครับผมทุกคนสามารถเข้ามาถามหรือเข้ามาพูดคุยกับเรื่องโค้ดได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็นะครับตัวโค้ดผมก็จะทิ้งไว้ในลิงก์ Github ใต้ description เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็อย่าลืม subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ